HealthyFineDay FitandFirm กับอาจารย์ต้น จับเวลาอ่าเริ่มท่าแรกครับ
มาเลย
squat นะครับ มาเลยเริ่มย่อนะครับไล่ดีครับ อันนี้นะครับของคนที่เริ่มต้นใหม่นะครับ ก็ทำแบบน้องโรสนะครับ ย่อไม่ต้องมากนะครับ ส่วนคนที่ทำเป็นประจำแล้วก็ย่อลงให้มากนิดนึงนะครับ ให้ต้นขาขนานกับพื้นเลยนะครับ ลงหายใจเข้าลึกๆครับ ขึ้นหายใจออก คุมเข่านิดนึงครับนะครับ ไม่เกินไปด้านหน้า ไม่หุบเข้าด้านใน ไม่แบะออกด้านนอก
ถ้าเข่าเลยปลายเท้านี่ถือว่าไม่ถูกต้องใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ครับ มันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ใช่ไหม
อืม
โอเคครับ คราวนี้เราจะให้หนักขึ้นนะครับ ย่อต่ำมากขึ้นครับ มือประคองนะครับไขว้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะครับ ก็ทำตามน้องรถไปก่อนนะครับ ดีครับ ลงหายใจเข้าเข้าลึกๆครับ ขึ้นหายใจออก
ทำไมต้องเอามือประสานหน้าอกด้วยคะอาจารย์
มันก็จะช่วยจัดท่าใช่ไหมอ่านะให้เราคุมท่าได้ดีขึ้น
แต่ก็จะยากกว่า
อ่านั่นแหละครับแต่ตัวนี้มันก็จะเพิ่มให้หนักขึ้นอ่านั่นละ
อู้ เหนื่อยแล้วนะ
มา
เริ่มเหนื่อยแล้วนะ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วย่อหน่อยย่อหน่อย อีกนิดนึง ว้าว สุดท้าย โอเคครับ ท่าที่สองครับ Dynamic Squat นะครับ
โอเค
เราเคลื่อนที่นะครับ ย่อเหยียดสะโพกไป มือแตะไปเท้านะครับ ศอกดันเข่านะ หน้ามองตรงไปข้างหน้าครับ นั่นละดี
ของหนูยังไม่ต้องแตะเนอะ
ใช่ เอาเท่าที่ได้นะ แต่พยายามเหยียดหาไปเท้าใช่ไหม
เบาๆก่อน ค่ะ แต่ไม่เคยเห็นสควอตท่านี้เลยค่ะอาจารย์
ยืดสะโพกไปด้านหลัง นะก็ท่านี้จริงๆแล้วมันก็ช่วยฝึกในเรื่องของส่วนบนด้วยนะเรื่องของการ
อ่า
ฝึกเรื่องของความอ่อนตัว การทำงานร่วมกันนะครับ
อืม
โอเคครับ หนักขึ้นนะครับ ของผมก็จะเพิ่มนะครับ มานะครับ
เมื่อยมาก
ใช่
ทำเป็นเล่นนะคะทุกผู้ชม
นะครับ ของโรถก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ของผมก็มีเพิ่มมา เหยียดยืดนะครับ ลง
ยังไหวยังไหว
ได้ได้มาอึ๊บลงอ่าละเพิ่มของผมเพิ่มจังหวะขึ้นหน่อย
ฮู้
มาขอสักเที่ยวเดียวว้าวโอเคครับท่าต่อไปขยับเท้ามาชิดกัน ย่อก่อน มาย่อ แยกออก ย่อกลับ เปลี่ยนข้างย่อ เอ้ยมา <laughs> ย่ออึบชิด
เป็นมุกค่ะเป็นมุก
มาชิด ดีครับ แยก แล้วก็ชิดดีครับนั่นละว้าวใช่แล้วนิดเดียว
ต้นขาเต็มเต็ม
ชิด นั่นละนั่นละอ้าวสำหรับใครตามผม เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยแขนหน่อย เหยียดมาด้วย ของรถแขนเหมือนเดิม ของผมแขนเหยียดค้างไว้ ว้าว
อาจารย์
เอาหน่อย ยังไม่พอยังไม่พอ
ถ้าคุณผู้ชมไหวเราก็ไหวค่ะ
มา ใช่ครับนะอย่าลืมหายใจด้วยอย่าลืมหายใจด้วย
แอบพักกันหรือเปล่า
คุ้มขา นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมา ว้าว ฮู้
ห้า
ว้า ฮู้
ฮู
ห้า
ห้า
โอเค เอาละ ท่าต่อไปครับด้านข้างมาก้าวเลทเทอรัลนะครับ ย่อ ชีดสลับกับ
ย่อ
ย่อนะครับ
ชิด
ก้าวย่อออกข้าง ตามมาด้วยชิด ก้าวย่อข้างตามมาด้วยชิดนั่นละ ว้าว เยี่ยมมาก นะครับ สำหรับผู้ที่หนักขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ กระโดดเขย่งหน่อยๆ ไปด้านข้างด้วย พร้อมไหม พร้อมแล้วก็เริ่มเลย ว้าว
ฮู้
มา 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 ว้าว
อู้
นั่นละ ยังไม่พอ
รู้สึกถึงกล้ามเนื้อด้านข้างเต็มๆเลยค่ะ
นะโรทำเหมือนเดิมนะครับ ผู้เริ่มต้นใหม่ทำเหมือนเดิม นั่นละ ขย่งนิดนึง ว่า
โอ้
ว่า ใช่เลย ว้าวเที่ยวเที่ยว
สุดท้าย
ว้า ต่อไปยืนแยกเท้ากว้าง
ยังอีก
ย่อขึ้นลงให้สุด ยังอีกยังอีก ว้าว โอ้โห หายใจเข้าลึกๆขึ้นลงไม่สุดขึ้นลงไม่สุด
สวดมนต์
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ขาสั่นแล้วนะ
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย ขึ้นลงไม่สุด นิดนึงนิดนึง ว้าว
ไหวค่ะไหวค่ะยังไหวอยู่
ไหวไหม
ไม่ไหว
เอา เอาละ เพิ่มให้หนักขึ้น โลทำเท่าเดิม อู้หู มา ขย่งด้วย
Oh my god
ย่อด้วย ยังไม่พอยังไม่พอ นิดนึง
เราคือนักสู้
มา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 
เราคือคนไทย
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
หายใจ
อีกนิดเดียว หายใจด้วยหายใจด้วย ว้าว ว้าว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นิดเดียว ครั้งหนึ่ง ว้าว เสร็จเรียบร้อยสำหรับวันนี้